สวัสดีครับ วันนี้พา ท่าน มาเที่ยว ชมวัด แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี นั่นก็คือวัดพระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวนี้ตั้งอยู่เส้นทางถนนชยังกูล ท่านเดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อผ่านวงเวียนรอบเมือง ทางด้านขวามือ ซึ่งเมื่อถึงสี่แยกไฟเขียวไฟแดง ก็เลี้ยวขวาเข้าถนนธรรมวิถี วัดแห่งนี้อยู่ใกล้ตลาดหนองบัว และก็วิทยาลัย โปลีเทคนิค บริเวณวัดร่มรื่น มีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่าย มีสินค้าเกษตรอินทรีย์จำหน่ายในราคาถูก ก็อยากขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้เข้ามากราบไหว้บูชา และมา เที่ยว วัดแห่งนี้ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวัดราช นิกายมหายาน เจดีย์นี้จำลองแบบมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งสูงสวยงาม ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเที่ยวชม วัดพระธาตุหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานี